ชื่อของซ้อปลามาดามลูกเหนียงอาจจะเป็นที่รู้จักวงกว้างจากเหตุการณ์ที่เธออ้างว่าถูกตำรวจขู่เรียกเงิน ห้า ล้านบาทนะครับแต่ว่าขณะนี้มีข้อมูลออกมามากขึ้นเห็นถึงความผิดปกติการทำธุรกิจแชร์บ้านซ้อปลามีผู้เสียหายไปฟ้องคดีฉ้อโกงเพราะไม่ยอมจ่ายเงินคืนและเมื่อตำรวจไปตรวจสอบบางบัญชีก็พบเงินหมุนเวียนเกือบ สามร้อย ล้านบาทครับ
ผู้เสียหายจากกลุ่มแชร์ที่ใช้ชื่อว่ากลุ่มออมเงินบ้านซ้อปลาบุกเข้าทำร้ายคนในบ้านพักของกมลวรรณปิ่นทองพันธ์เจ้าของ Facebook Fanpage ซ้อปลามาดามลูกเหนียง ภายหลังติดตามทวงเงินค่าแชร์ที่กมลวรรณอ้างว่าไม่สามารถจ่ายคืนได้เพราะถูกตำรวจยักยอกเงินห้าล้านบาท เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นวานนี้ในพื้นที่ตำบลป่าขาดอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่ถูกกระทบจากคดีที่ตำรวจเข้าตรวจสอบทรัพย์สินของกมลวรรณ คำกล่าวอ้างที่ระบุว่าถูกตำรวจยักยอกเงินห้าล้านบาทเกิดขึ้นหลังจากนั้น ย้อนกลับไปวันที่สิบกันยายนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาเข้าตรวจค้นภายในบ้านพัก อ้างเหตุผลพบเบาะแสตั้งวงแชร์ลูกโซ่และอาจพัวพันการฟอกเงินจากขบวนการค้ายาเสพติด แต่ทรัพย์สินที่พบมีเพียงสินค้าที่กมลวรรณจำหน่ายผ่านช่องทางออนไลน์เงินสดสิบล้านบาทและทองรูปพรรณหกสิบบาท ภาพวงจรปิดเผยช่วงเวลาที่ตำรวจขนย้ายทรัพย์สินบางรายการไปตรวจสอบกมลวรรณอยู่ร่วมในเหตุการณ์นี้ จุดสำคัญของคดีเกิดขึ้นจากเงินสดสิบล้านบาทที่ถูกย้ายไปตรวจสอบเช่นกัน ตำรวจนำตัวกมลวรรณไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่เซฟเฮาส์ในตัวเมืองสงขลาเธอยืนยันว่าทรัพย์สินทั้งหมดที่พบมาจากธุรกิจค้าขายออนไลน์ ก่อนจะเปิดเผยในภายหลังว่าตำรวจเรียกเงินห้าล้านบาทเพื่อไม่ดำเนินคดี
ตอนนั้นนั่นคือกลัวว่าเรากลัวมัดตัวเราไม่มีอะไรที่จะต่อสู้ก็ได้เลยค่ะซึ่งก็ไอ้เขายอมให้เขาห้าล้านพอห้าล้านก็ก็ คือจบนะเขาก็ว่าจบ
เงินก้อนนี้ถูกใช้เป็นเหตุผลที่ไม่สามารถจ่ายเงินให้กลุ่มออมเงินบ้านซ้อปลาในภายหลัง ไม่นานจากนั้นตำรวจชุดปฏิบัติการเปิดเผยกับ ThaiPBS ภายหลังไม่พบหลักฐานเชื่อมโยงการกระทำผิดกับทรัพย์สินที่ยึดไปตรวจสอบจึงคืนทรัพย์สินทั้งหมดมีภาพถ่ายและลายเซ็นของกมลวรรณและสามีกำกับในเอกสาร ตำรวจอ้างว่าได้แนะให้นำทรัพย์สินไปฝากธนาคารเพื่อความปลอดภัยมีเจ้าหน้าที่ขับรถกระบะนำไปที่ธนาคาร เหตุการณ์นี้ปรากฏในภาพวงจรปิดบริเวณธนาคารกรุงไทยสาขาไซบุรี รถกระบะตำรวจที่ขับนำได้จอดด้านหน้าธนาคาร ส่วนรถของกมลวรรณและสามีที่ขับตามมาเลี้ยวเข้าลานจอดรถ ภาพจากกล้องธนาคารบันทึกภาพรถของกมลวรรณไม่มีใครเดินออกจากรถก่อนจะขับออกไปในสิบนาทีให้หลัง ไม่ปรากฏภาพกมลวรรณหรือสามีเข้าทำธุรกรรมในธนาคาร ตำรวจเปิดเผยกับ ThaiPBS ถึงบัญชีธนาคารกรุงไทยหนึ่งในหกบัญชีของกมลวรรณที่ถูกตรวจสอบเส้นทางการเงินภายหลังพบการโอนเงินเข้าออกมากผิดปกติ เพียงบัญชีเดียวพบเงินหมุนเวียนกว่า สองร้อยแปดสิบสาม ล้านบาท หลายเดือนพบเงินโอนเข้าบัญชีมากกว่า ยี่สิบ ล้านบาท เฉพาะเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบเงินโอนเข้าบัญชีมากที่สุด สี่สิบเจ็ด ล้านบาท ความถี่เงินโอนต่อเดือนตั้งแต่ หนึ่งพัน ครั้งถึง สี่พัน ครั้ง เมื่อมีเงินโอนเข้าบัญชีเจ้าของบัญชีจะโอนเงินออกทันที ตำรวจพบว่านอกจากธุรกิจขายเครื่องสำอางและกระเป๋าแบรนด์เนมผ่านช่องทางออนไลน์ ยังตั้งวงแชร์กว่า สามร้อยวงและชักชวนให้ออมเงินในอัตราดอกเบี้ยสูง ผู้เสียหายจากการลงทุนตั้งข้อสงสัยว่ากมลวรรณจัดฉากบ่ายเบี่ยงที่จะจ่ายเงินคืน วงแชร์ไม่สามารถรับเงินได้และปิดบัญชีไปแล้ว จึงรวมตัวกันไปแจ้งความกับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาดำเนินคดีฐานความผิดฉ้อโกงประชาชน
ตั้งพนักงานสอบสวนเป็นทีม
ทนายความชัชวาลบำรุงวงศ์จากกลุ่มทนายใจดีเปิดเผยว่ามีผู้เสียหายทั่วประเทศมูลค่าความเสียหายเบื้องต้นเกือบ ยี่สิบ ล้านบาทและอาจสูงถึง ห้าสิบ ล้านบาท ขณะที่พันตำรวจโทขวัญชาติจันทะสารวัตรสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาที่ถูกกมลวรรณกล่าวหาว่ายักยอกเงิน ห้า ล้านบาท จะเข้าแจ้งความดำเนินคดีฐานแจ้งความเท็จและหมิ่นประมาท เช่นเดียวกับกมลวรรณปิ่นทองพันธ์เผยแพร่ข้อความยืนยันจะสู้คดีจนถึงที่สุด